ถ้าเรากำหนดรู้เมื่อกี้เนี่ยสมมติว่าเรากำลังสวดมนต์อยู่ เรากำลังพิจารณานึกเสียใจเรื่องใครสักคนหนึ่งอยู่ เรากำลังกังวลกับใครสักคนเรากำลังกังวลกับความรู้สึกอะไรสักอย่าง ระหว่างที่เราสวดมนต์เนี่ยเราก็ หยุดเลยเราหยุดด้วยลมหายใจหยุดคิดถึงสิ่งนั้นก่อนให้ได้ก่อน เราอย่าพยายามที่จะไปดับอารมณ์เพราะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันยิ่งพาให้เราไปคิดถึงสิ่งนั้น พอยิ่งคิดถึงสิ่งนั้นอารมณ์ความรู้สึกก็ยิ่งพอกพูนขึ้นยิ่งเหมือนกับเราไปเติมเชื้อไฟให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราต้องพรากออกจากกันระหว่างไฟ กับเชื้อเพลิง เมื่อไหร่ที่มีแต่ไฟแต่ไม่มีเชื้ออย่างเช่นเขาเรียกว่าพรากไฟ ก็คือเวลามันมีฟืนกับไฟก็ต้องเอาฟืนออกจากกันไม่ให้มันติดต่อเนื่องกันฟืนแต่ละอันเนี่ยต้องให้มันอยู่คนละส่วนสุดท้ายมันก็ไม่ไฟมันก็ไม่รวมกลุ่มเป็นไงหายไปเองใช่ป่ะ ไม่ก่อให้เกิดเชื้ออะไรเพิ่มเติม เพราะเราก็ต้องรู้แล้วว่า เราจะสามารถทำยังไงที่ เอาหลักตรงไหนอ่ะที่จะเป็นเครื่องอยู่ของสติ ลมหายใจเลย อยู่กับลมเนี่ยดีที่สุดเลยกลับมารู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก